วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 13 มกราคม พุทธศักราช 2566 วันศุกร์ที่ 13 หากเป็นเรื่องของความเชื่อโชคลางแบบฝรั่ง ก็นับว่าเป็นวันร้ายสุดๆ ประมาณวันมรณะของโหราศาสตร์ไทย เนื่องจากว่าเป็นวันสิ้นพระชนของพระเยซูคริสต์ แต่ว่าเลข 13 กับคนไทยนั้นกลับมีแต่สิ่งที่ดี อย่างเช่นว่าเทศมหาชาติก็มี 13 กัณฑ์ ธุดงควัตรก็มี 13 ประการเป็นต้น ในเรื่องของความเชื่อนั้นถ้าหากว่าบุคคลที่เป็นพระโสดาบันขึ้นไป ท่านจะเชื่อกรรม เชื่อการส่งผลของกรรม เชื่อว่าทุกรูปทุกนามมีกรรมเป็นของตน และเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ส่วนที่ต่ำกว่านั้นก็อดไม่ได้ที่จะต้องเชื่อมงคลภายนอกอยู่บ้าง เพียงแต่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ขึ้นอยู่กับใจของเราเอง ดังในพระบาลีที่ว่ามโนเศรษฐามโนมยา สูงสุดก็ที่ใจสำเร็จก็ที่ใจ อย่างเช่นบางคนโดนหมอดูทักมาว่าชื่อเป็นกาลกินี ไม่เป็นคุณแก่ตัวเอง ความจริงแล้วชื่อไม่ได้เป็นอะไร แต่ว่าสิ่งที่เป็นคือกำลังใจของเราที่ไปย้ำคิดย้ำทำว่าไม่ดีไม่ดีไม่ดี ในเมื่อใจของเราคิดแต่ในสิ่งที่ไม่ดีแบบนั้น ก็ก่อให้เกิดผลไม่ดีขึ้นมาตามหลักมโนมยาคือสำเร็จด้วยใจนั่นเอง ดังนั้นกระผมอาตมาภาพเองนั้นไม่ได้เชื่อในเรื่องของโชคลางแบบนี้ อย่างที่โบราณบอกว่าคเมนตาซ้ายร้ายจะมาคเมนตาขวาลาภจะมา กระผมอาตมาภาพบอกว่าคเมนตาซ้ายลาภใหญ่จะมาคเมนตาขวาลาภใหญ่ยิ่งกว่านั้นจะมาเป็นต้น ดังนั้นถ้าหากว่าเราคิดดีพูดดีทำดีไปเป็นระยะเวลาหนึ่ง คุณงามความดีที่เราสั่งสมเอาไว้ ก็จะส่งผลดีให้แก่เราโดยส่วนเดียว ดังนั้นในเรื่องของมงคลภายนอกจึงไม่ใช่สิ่งที่ยั่งยืน มงคลเหล่านี้นั้นมีการถกเถียงกันตั้งแต่พรหมเทวดาลงมาจนถึงมนุษย์ ต่อเนื่องกันมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมาก จนกระทั่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้อุบัติขึ้น เหล่าพรหมเทวดาทั้งหลายรู้ว่าองค์พระสัพพัญญูได้อุบัติขึ้นในโลกแล้ว จึงได้ส่งตัวแทนมากราบทูลถามถึงมงคลที่แท้จริง ว่าสิ่งหนึ่งประการใดจึงจะจัดเป็นมงคลแท้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตรัสถึงมงคล38ประการ ตั้งแต่อเสวนาจะพาลานังปัณฑิตานันจะเสวนาเป็นต้น แปลความว่าการไม่คบคนพาลการคบแต่บัณฑิต การบูชาบุคคลที่ควรบูชาจัดเป็นอุดมมงคลอย่างยิ่ง ไล่ยาวไปจนถึงพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง คือจิตซึ่งกระทบโลกธรรมแล้วไม่หวั่นไหว ไม่เศร้าโศก มีแต่ความเกษมปราศจากธุลีคือกิเลส จัดเป็นอุดมมงคลอย่างยิ่ง ถ้าท่านทั้งหลายศึกษาตามลำดับลำดับไปจะเห็นว่าในมงคล38นั้น เป็นมงคลตั้งแต่ชาวบ้านทั่วๆไปจะยึดถือปฏิบัติแล้วเป็นคุณงามความดีแก่ตนเอง ไปจนถึงช่วงท้ายๆก็เป็นเรื่องของพระอริยเจ้า ตั้งแต่อริยสัจจานทัสนังเอตัมมังคลมุตตมังเป็นต้นไปก็เป็นเรื่องของพระอริยเจ้าแท้แล้ว ดังนั้นในเรื่องของมงคลภายนอกจึงไม่ใช่สิ่งที่ยั่งยืน ดังที่กระผมอาตมาภาพกล่าวอยู่เสมอว่าการเปลี่ยนชื่อนั้นไม่ได้ช่วยอะไรได้เลย นอกจากการเปลี่ยนความประพฤติคือกายวาจาใจของเราให้อยู่ในด้านที่ดี ถ้าสามารถทำได้ต่อเนื่องยาวนานพอสิ่งที่ดีๆก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราเอง สำหรับวันนี้กระผมอาตมาภาพได้ออกไปธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เพื่อซื้อแคชเชียร์เช็ค สำหรับมอบให้กับพระมหาวิสูตรวิสุทธิปัญโย รองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี ที่ท่านได้ไปสร้างลานธรรมลานปัญญา เป็นเรือนไม้ไผ่เอาไว้จัดนิทรรศการต่างๆสงเคราะห์ความรู้ด้านต่างๆแก่เด็กๆแล้วเกิดสะดุดขึ้นมาเพราะว่า ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ญาติโยมที่จะสนับสนุนเต็มที่ก็เป็นไปได้ยาก ท่านจึงได้ขอผ่านกระผมอาตมภาพ ขอให้ชมรมรักธรรมรักไทย ซึ่งมีการสร้างถาวรวัตถุเอาไว้เป็นสาธารณประโยชน์ปีละหนึ่งอย่าง ให้ช่วยดำเนินการตรงนี้ต่อให้เสร็จ กับผมอาตมภาพจึงต้องไปซื้อแคชเชียร์เช็คเพื่อนำไปถวายท่านในวันพรุ่งนี้ ขณะเดียวกันทางชมรมรักธรรมรักไทย ไอ้ตัวเล็กพร้อมกับคณะก็ได้ช่วยกันซื้อสิ่งของต่างๆที่จำเป็น ซึ่งทางโรงเรียนหมู่บ้านเด็กวังด้งที่อยู่ไม่ไกลจากเรือนไม้ไผ่ลานธรรมลานปัญญามากนัก ทางโรงเรียนได้ขอวัสดุอุปกรณ์ต่างๆสำหรับนักเรียนมา ตลอดจนกระทั่งข้าวปลาอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อเด็กๆคือมีสารอาหารครบ5หมู่ โดยเฉพาะให้เว้นจากเรื่องของขนมกรุบกรอบหรือน้ำหวานต่างๆ เพราะว่ามีแต่ส่งผลเสียให้กับเด็ก ในเมื่อเป็นเช่นนั้นทางไอ้ตัวเล็กกับคณะจึงต้องไปเสาะหาสิ่งต่างๆด้วยปัจจัยที่ญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมกันทำบุญผ่านกระทู้ในเว็บไซต์วัดท่าขนุน เพียงแต่ว่าในขณะที่กระผมอาตมภาพเดินทางไปยังธนาคารนั้น ก็ได้เห็นว่ามีหลายโรงเรียนได้จัดงานวันเด็กภายในวันนี้ ซึ่งก็คือวันศุกร์ ความจริงวันศุกร์นั้นยังเป็นวันเรียนของเด็กๆอยู่ ปกติกระผมอาตมภาพตั้งแต่เรียนหนังสือชั้นประถมปีที่1ไปจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ซึ่งในสมัยก่อนนั้นเรียกว่าชั้นมศ.3 การจัดงานวันเด็กนั้นจะจัดตรงกับวันเสาร์ที่2ของเดือนมกราคมของทุกปี แต่ให้สงสัยว่าทำไมทางโรงเรียนจึงไม่จัดให้ตรงกับวันเด็ก แต่มาเบียดบังเวลาเรียนของเด็กทำให้เด็กเรียนได้ไม่เต็มที่ แล้วขณะเดียวกันก็ช่วยให้บรรดาครูบาอาจารย์อยู่ในลักษณะอู้งานไปในตัวด้วย โดยอ้างว่าช่วยกันจัดงานวันเด็ก ผมอาตมาภาพไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ เพราะว่าโดยจริตนิสัยของตนเองนั้น เรื่องของการเรียนการสอนถือว่ามีความสำคัญในอันดับต้นๆ สมัยที่เรียนหนังสืออยู่และเป็นครูบาอาจารย์สอนหนังสืออยู่ ถ้าตรงกับวันเรียนวันสอนกระผมจะไม่รับกิจนิมนต์เลย จะทุ่มเทเวลาให้กับนิสิตเพื่อที่จะได้ให้เขาทั้งหลายเหล่านั้นรับความรู้ไปอย่างเต็มที่ ซึ่งวันนี้นิสิตที่ได้รับทุนการศึกษาจากกระผมอาตมภาพ3 ราย ก็คือพระมหาสมชายรัตนโชโต พระมหากฤตินประภัสโร และพระครูสมุจำรัสวรโชโต ซึ่งได้เรียนจบปริญญาโทสาขาการพัฒนาสังคม มากราบถวายวิทยานิพนธ์ของตนและกราบขอบพระคุณ ที่ช่วยส่งจนกระทั่งเรียนจบปริญญามา ดังนั้นในเมื่อกระผมอาตมาภาพให้ความสำคัญกับเรื่องของการเรียนการสอนเป็นอันดับต้นๆ จึงไม่เห็นด้วยกับครูบาอาจารย์ที่ได้จัดงานวันเด็กให้กับเด็กนักเรียนในวันนี้ ซึ่งบางท่านอาจจะคิดว่าถ้าจัดให้กับเด็กในวันนี้แล้ว วันเสาร์ซึ่งตรงกับวันเด็กที่แท้จริงนั้น เด็กๆจะได้ไปสนุกสนานอยู่ในสถานที่ต่างๆ ซึ่งมีกิจกรรมสำหรับเด็กในวันนี้ อย่างเช่นว่าทำเนียบรัฐบาล สวนสัตว์ สวนสาธารณะ ตลอดจนกระทั่งหน่วยราชการต่างๆ เป็นต้น ถ้าท่านทั้งหลายคิดในลักษณะอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการคิดที่สั้นไปนิดหนึ่ง เพราะว่าในเรื่องของเด็กนักเรียนของเรานั้น การศึกษามักจะสู้ที่อื่นเขาไม่ได้อยู่แล้ว ระยะเวลาในการเรียนโดยเฉพาะเทอม2นี้ก็จะมีน้อย เนื่องจากว่ามีวันหยุดหลายต่อหลายวันมาก ทำให้การเรียนการสอนอาจจะไม่ครบ200ชั่วโมงตามที่ทางกระทรวงได้กำหนดเอาไว้ แต่ว่าท่านทั้งหลายก็คงใช้เวลาเรียนมาจัดงานวันเด็ก โดยที่บวกเป็นเวลาเรียนใน200ชั่วโมงไปด้วย ถ้าหากว่าเป็นไปในลักษณะนี้จะให้การเรียนของเด็กนักเรียนของเรามีคุณภาพก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ เหตุเพราะว่าเด็กของเรานั้น โดยทั่วๆไปแล้วคุณภาพในการศึกษาก็ตกต่ำมาก โดยเฉพาะในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมต่างๆในปัจจุบันนี้เด็กๆเวลาเจอผู้ใหญ่ ตลอดจนกระทั่งเจอพระภิกษุสงฆ์สามเณร จำนวนมากต่อมากด้วยกันที่ทำตัวไม่ถูก แต่ว่าเรื่องทั้งหลายเหล่านี้กับผมอาตมาภาพก็ไม่ได้มีหน้าที่การงานอะไรที่จะไปขัดขวางไม่ให้ท่านทั้งหลายได้กระทำการแบบนี้ เพราะว่าเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงศึกษาธิการ ที่จะดำเนินการตามแต่ท่านเห็นว่าเหมาะสม กระผมอาตมาภาพเห็นสิ่งหนึ่งประการใดที่คิดว่าไม่น่าจะเหมาะจะสม ก็ต้องทักท้วงไปตามหน้าที่ของตนเอง ก็คืออยู่ในฐานะผู้นำชุมชน ได้แก่ความเป็นเจ้าอาวาส ในเมื่อเป็นเช่นนั้นสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะทำให้เด็กๆในชุมชนของเรา ลดคุณภาพลงลดศักยภาพลง ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทักท้วง แต่ว่าท่านทั้งหลายจะฟังหรือว่าไม่ฟังก็แล้วแต่จะพิจารณา เนื่องเพราะว่าการบอกกล่าวในลักษณะสั่งสอนแบบนี้ บางท่านเองนอกจากไม่เห็นประโยชน์เพราะว่ากำลังใจมืดบอดมากแล้ว ก็ยังอาจจะเกิดความโกรธเคืองจนกระทั่งตั้งตนเป็นศัตรูไปเลยก็มี ดังนั้นในเรื่องทั้งหลายเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่พูดไปแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีผล แต่ว่าในส่วนของการสร้างศัตรูนั้นน่าจะมีตั้งแต่เริ่มพูดแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้